ตอนที่สองร้อยแปดสิบแปดเหตุใดจึงเป็นสตรีมิใช่บุรุษ วันต่อมาณทางเหนือของจงหยวน เรือเหาะขนาดใหญ่หลายลำต่างก็มุ่งหน้าไปทางเหนือราวกับแล่นอยู่กลางแม่น้ำช่างเป็นภาพที่งดงามตระการตายิ่งนัก อีกทั้งเมื่อดูจากธงที่แขวนอยู่บนเรือเหาะแต่ละลำแล้วก็รู้ได้มิยาก เรือเหาะยักษ์ย้ายเหล่านี้มาจากสำนักบำเพ็ญเพียรน้อยใหญ่ต่างๆที่อยู่ทางด้านเหนือของจงหยวน ลำแรกก็คือเรือเหาะของดินแดนศักดิ์สิทธิ์จือชิง เวลานี้ฐานไถชิงเสว่ที่สวมกระโปรงสีขาวบริสุทธิ์ดุจหิมะผมยาวสลวยลู่ไปทางด้านหลังกำลังยืนอยู่หน้าราวกั้นเพียงลำพังพลางทอดสายตามองไปด้านหน้าอย่างครุ่นคิด ตอนนั้นเองสวีฉิงเทียนก็ปรากฏตัวขึ้นข้างกายของฐานไถชิงเสว่เงียบ ฮ่าฮ่า ชิงเสว่เจ้ายืนอยู่ตรงนี้มาหลายชั่วยามแล้วนะ สวีฉิงเทียนเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าที่แฝงไว้ซึ่งรอยยิ้มอ่อนโยนพร้อมกับทอดสายตามองออกไปเช่นเดียวกัน ท่านเจ้าสำนัก ฐานไถชิงเสว่ได้สติขึ้นมาพลันหันไปมองสวีฉิงเทียน สวีฉิงเทียนโบกมือเบาๆแล้วเอ่ยเสียงเรียบออกมาว่าข้าได้วางแผนการเดินทางมาแล้วการเดินทางขึ้นเหนือของเราในครานี้จะมิผ่านเมืองเสี่ยวฉือ ท่านเจ้าสำนักข้า ฐานไถชิงเสว่มีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยพร้อมด้วยท่าทางอึกอัก ทว่าสวีฉิงเทียนยังคงมองไปข้างหน้าอยู่แบบนั้นความจริงแล้วเมื่อวานนี้ที่ข้าได้ไปปรึกษาหารือที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียน บังเอิญได้รู้บางอย่างมาหลายปีมานี้ผู้อาวุโสเย่เข้าฌานมาโดยตลอดมิแน่ว่าอีกมินานเขาอาจจะหลบลี้จากโลกนี้แล้วก็เป็นได้ ฐานไถชิงเสว่ได้ยินเช่นนั้นใบหน้ารูปไข่ที่ไร้ซึ่งตำหนิใดๆพลันเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ท่านเจ้าสำนักท่านหมายความว่าผู้อาวุโสเย่จะไปแล้วหรือเจ้ากะ ฐานไถชิงเสว่เอ่ยขึ้นอย่างมิเคยคาดคิดมาก่อน น่าจะเป็นเช่นนั้น สวีฉิงเทียนถอนสายตาแล้วหันกลับมามองฐานไถชิงเสว่ที่กำลังเต็มไปด้วยความสับสนก่อนเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนดังเดิม คงเพราะสาเหตุบางอย่างผู้อาวุโสเย่จึงได้ลงมายังโลกใบนี้บัดนี้เป็นไปได้ว่าเขาคงได้คำตอบแล้ว จึงได้ตัดสินใจฟื้นฟูร่างกายเพื่อเตรียมจะไปจากโลกนี้ ทันใดนั้นฐานไถชิงเสว่ก็นิ่งเงียบไปมือที่เรียวงามดุจหยกที่อยู่ภายใต้แขนเสื้อจับกันแน่นอย่างควบคุมมิได้ หลังจากเงียบอยู่พักหนึ่งฐานไถชิงเสว่จึงเอ่ยถามอีกครั้งด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าท่านเจ้าสำนักก่อนที่ผู้อาวุโสเย่จะจากไปศิษย์ขอไปพบเขาอีกสักคราได้หรือไม่เจ้าคะ สวีชิงเทียนเผยท่าทีสับสนออกมาเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยได้อย่างจริงจังว่าชิงเสว่เจ้ามีความสามารถสูงส่งอายุเพียงเท่านี้แต่สามารถมีความแตกฉานในวิถีดนตรีได้ถึงเพียงนี้ข้าเชื่อว่ามิถึงพันปีเจ้าจะต้องบรรลุเป็นเซียนได้อย่างแน่นอน ถึงตอนนั้นมิแน่เจ้าอาจจะสามารถพบผู้อาวุโสเย่อีกคราบนสวรรค์ก็เป็นได้ เช่นนั้นข้าคิดว่าเจ้ามิจำเป็นจะต้องยึดติดกับปัจจุบันให้มากนักแต่ควรจะใส่ใจกับการบำเพ็ญเพียรมากกว่า ฐานไถชิงเสว่ได้ยินเช่นนั้นร่างบอบบางพลันกระตุกขึ้นมาน้อย ฮ่าฮ่า ใบหน้ารูปไข่ปรากฏริ้วแดงขึ้นบนแก้มทั้งสองข้างยิ่งทำให้นางดูมีเสน่ห์น่าทนุถนอมทั้งยังรู้สึกมีชีวิตชีวาน่ามองยิ่งนัก ท่านเจ้าสำนักศิษย์ศิษย์มิเคยคิด สวีชิงเทียนหัวเราะออกมาการบำเพ็ญเพียรมิเพียงแต่จะต้องพัฒนาตบารมีและระดับขั้นเท่านั้นแต่ยังต้องฝึกฝนจิตด้วย เจ้าลองถามใจของตัวเองดูว่าแท้จริงแล้วเจ้ารู้สึกเช่นนั้นจริงหรือไม่ เอ่ยเพียงเท่านั้นสวีชิงเทียนก็นิ่งเงียบไป ฐานไถชิงเสว่รู้สึกสับสนจิตใจของนางกำลังว้าวุ่นไปหมด จนผ่านไปหลายชั่วยาม ในที่สุดสำนักต่างๆก็มาถึงดินแดนทางเหนือ ทันใดนั้นชายแดนทางเหนือที่ปกติไร้ซึ่งผู้คนเวลานี้กลับมีผู้คนมารวมตัวกันจนมืดฟ้ามัวดิน หลังจากที่สำนักต่างๆจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วท้องฟ้าก็ถูกฉาบด้วยแสงสีส้มพระอาทิตย์กำลังคล้อยต่ำลง ตอนนั้นเองฐานไถชิงเสว่ที่กำลังมีเรื่องหนักอกก็ได้เดินหลบขึ้นไปบนกำแพงเมืองทางเหนือที่ทอดยาวออกไปนับหมื่นลี้เพียงลำพัง ทันใดนั้นลมหนาวก็พัดโชยมาราวกับมีดกรีดก็มาปาน ผมยาวสลวยของฐานไถชิงเสว่พลิ้วไปตามสายลมกระโปรงสีขาวที่นางสวมใส่ปลิวไสวอยู่เช่นนั้น นางรีตาลงเผชิญหน้ากับลมหนาวที่เหมือนมีดคอยทิ่มแทงสายตาจ้องมองไปยังดินแดนทางเหนือที่เต็มไปด้วยความรกร้างและว่างเปล่า ได้รู้จักกับผู้อาวุโสเย่มายาวนานถึงเพียงนี้แต่สุดท้ายกลับมีวาสนาเพียงพบเพื่อผ่านไปเท่านั้นมาบัดนี้เขากำลังจะจากไปแล้ว วิถีเต่าล่องลอยผู้บำเพ็ญเพียรเช่นพวกเราใช้ความพยายามทั้งชีวิตทว่านับแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันมีสักกี่คนกันที่สามารถบรรลุเป็นเซียนได้ หรือว่าการจากกันในคราก่อนคือการจากลาชั่วนิรันดร์เยี่ยงนั้นหรือ ฐานไถชิงเสวิตมิได้ที่จะพึมพำกับตัวเอง ทว่าในตอนนั้นเองจู่ๆนางก็เหมือนมีความเข้าใจเกี่ยวกับเพลงฮั่วฟานเพลงนั้นขึ้นมา วินาทีต่อมา นางจึงรีบปลดพิณโบราณที่อยู่ด้านหลังออกมา จากนั้นก็นั่งลงกับพื้นพร้อมกับวางพิณลงด้านหน้า หลังจากนิ่งเงียบอยู่สักพักนางก็หลับตาลงก่อนจะค่อยๆกรีดนิ้วอันเรียวยาวลงไปบนสายพิณ แตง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  ทันใดนั้นเสียงพิณก็บรรเลงขึ้นราวกับบทเพลงสวรรค์ ไพเราะเสนาะหูทั้งยังแฝงจิตแท้แห่งเต๋าของวิถีดนตรีเอาไว้อีกด้วย ขณะเดียวกันรอบกายฐานไถชิงเสว่ก็เปล่งประกายขึ้นมาหมอกอันเจิดจ้าลอยวนไปทั่ว จากนั้นรอบกายของนางราวกับมีเกราะบางอย่างห่อหุ้มไว้เพื่อป้องกันการบุกรุกจากภายนอก ตอนนี้นางจึงดูราวกับเทพเซียนมาจุติยังโลกมนุษย์ขณะนั่งอยู่บนกำแพงที่ทอดยาวนับหมื่นลี้พร้อมกับบรรเลงเพลงที่โศกเศร้าเป็นอย่างมาก ทว่าผ่านไปมิถึงหนึ่งก้านธูป นอกกำแพงเมืองทางเหนือ ฟ้าดินพลันเปลี่ยนสีสัน หลังจากไอสีดำจำนวนมหาศาลกลุ่มหนึ่งพวยพุ่งพุ่งออกมา ทันใดนั้นก็เกิดลมกรรโชกแรงไปทั่วพร้อมสายฟ้าที่แลบแปลบปลาบ พลังฟ้าดินที่ทรงพลานุภาพปั่นป่วนจนยากจะควบคุมทำให้ห้วงอากาศรอบๆเกิดระลอกคลื่นขึ้นเป็นชั้นๆเป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก บัดนี้ด้านล่างกำแพงเมืองอันสูงตระหง่านจึงดูราวกับแดนต้องห้ามของสิ่งมีชีวิตก็มีปานและเต็มไปด้วยไอสังหารอันน่าสะพรึงกลัว มินานก็มีร่างอันบอบบางร่างหนึ่งก้าวออกมาจากไอดำนั้น นางก้าวเดินอยู่กลางอากาศผมยาวสลวยสั่นไหวเล็กน้อยตามจังหวะการเดินระหว่างที่ย่างก้าวก็เผยให้เห็นปลีน่องเรียวยาวนวลเนียนราวกับหญิงงามเดินออกมาจากภาพวาด ทว่าไอพลังที่แผ่ออกมาจากร่างของนางนั้นช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนักราวบางสิ่งบางอย่างจากสมัยบรรพกาลได้ปรากฏขึ้น เห็นได้ชัดว่าคนผู้นี้ก็คือผู้ที่ทำลายผนึกลงได้และออกมาสู่โลกภายนอกอีกครั้งในรอบล้านปีตู่กูชิงเฟิง เดิมทีนางคิดที่จะพักฟื้นร่างกาย จากนั้นค่อยนำเหล่าผู้แข็งแกร่งฝ่ายมารมาเยือนที่แห่งนี้ ทว่าเมื่อครู่นี้ นางกลับได้ยินเพลงฮั่วฟานบรรเลงขึ้นอีกครั้ง เช่นนั้นนางจึงตัดสินใจมาเพียงลำพัง จุดประสงค์ของนางเพียงแค่ต้องการเห็นหน้าคนผู้นั้นสักครั้ง ผู้ใดกันแน่ที่เป็นคนเล่นเพลงฮั่วฟาน ตูกูชิงเฟิงที่ยืนอยู่กลางอากาศปลายตามองฐานไถชิงเสว่พร้อมกับเอ่ยถามขึ้น แม้เสียงของนางจะมิได้ดังมากนัก แต่เมื่อเสียงนั้นเดินทางเข้ามาถึงภายในกำแพงเมือง เสียงอันเย็นชาราวกับอสนีบาตเต็มไปด้วยความน่าเกรงขามก็ดังกึกก้องไปทั่วรัศมีหมื่นลี้ ทันใดนั้นผู้แข็งแกร่งจากสำนักน้อยใหญ่ที่กำลังปรึกษาหารือกันอยู่ก็มีสีหน้าตกใจต่างก็พุ่งตัวออกมาจากภายในตำหนักโบราณหลังหนึ่ง เพราะค่ายกลที่วางเอาไว้รอบนอกของกำแพงเมืองราวกับเป็นตาข่ายป้องกันสามารถปิดกั้นเสียงมากมายได้ ทว่าเสียงนี้กลับสามารถดังทะลุเข้ามาได้ อีกทั้งยังเต็มไปด้วยอำนาจอันน่าสะพรึงกลัวถึงเพียงนี้ อิทธิฤทธิ์เช่นนี้ต้องเป็นจักรพรรดิมารตนนั้นเป็นแน่ ทว่าเวลานี้ฐานไถชิงเสว่ที่ยืนอยู่บนกำแพงเมืองกลับต้องขมวดคิ้วมุ่นพลางจ้องไปยังตู่กูชิงเฟิง ได้ยินเช่นนั้นนางก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยถามขึ้นเบาๆผู้อาวุโสท่านรู้จักเพลงฮั่วฟานด้วยหรือเจ้าคะ เมื่อครู่เจ้าเป็นคนเล่นเพลงฮั่วฟานงั้นหรือ ตู่กูชิงเฟิงตัวสั่นเทาน้อยๆขณะที่ถามย้ำออกไปน้ำเสียงของนางสั่นไหวอย่างเห็นได้ชัด เมื่อครู่ผู้ที่เล่นเพลงฮั่วฟานคือสตรีนางนี้งั้นหรือ แต่ เหตุใดจึงเป็นสตรีมิใช่บุรุษ เหตุใดจึงมิใช่เขา ทันใดนั้นเมื่ออารมณ์ของตู่กูชิงเฟิงปั่นป่วนยุ่งเหยิงจึงทำให้พื้นที่บริเวณนั้นราวกับถูกแช่แข็งก็มีปาน